การปวดหัวไมเกรนตอนที่มีประจำเดือนเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมแล้วก็จะใช้ยาตัวไหนนะฮะอันนี้เป็นการตอบคำถามจากคอมเมนต์ใน story นะครับพอดีว่าผมมาตอบไม่ทันนะแต่ก็ไม่เป็นไรหวังว่าพี่เขาจะเข้ามาดูในหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยแล้วก็มีอาการปวดไมเกรนร่วมด้วยเนี่ยครับหลายๆคนเป็นนะนะครับแล้วก็มันก็สัมพันธ์กับการกินยาคุมกำเนิดด้วยนะครับการที่เราจะเลือกยาคุมกำเนิดเนี่ยให้ ลดโอกาสการปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็มีเกณฑ์ดังนี้นะครับก็คือเลือกที่เอสโตรเจนนะครับอ่าหลักๆแล้วเวลาดูหลังกล่องเนี่ยมันจะมีคำว่า อี อี นะครับหรือว่า Ethinyl Estradiol นะครับตัวนี้มันจะมีมิลลิกรัมในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีเลยนะครับจนถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นปริมาณที่สูงเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าเอสโตรเจนยิ่งสูงเนี่ยโอกาสที่จะกระตุ้นให้เกิดไมเกรนหรือปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับอ่าทีนี้ถ้าสมมติว่าใครมีอาการเนี่ยก็พยายามลดตรงนี้ลงเนาะซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยสามารถดูได้นะดูได้เองนะครับจริงๆแล้วพี่เขาอยากให้พูดชื่อแบรนด์ด้วยเนาะแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นการโฆษณายานะครับอ่าสามารถดูได้เนาะดูหลังกล่องได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากิน ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่า ยูอย่างเงี้ยแล้วเรามีการปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็แนะนำว่าลองปรับลดลงดูเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้เนาะหรือว่าเป็นบางยี่ห้อที่แบบไม่มีเอสโตรเจนเลยก็ยังได้นะครับยังสามารถคุมกำเนิดได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีอาการปวดหัวไมเกรนตอนช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็สามารถทานยาแก้ปวดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพาราเซตามอลเนาะหรือว่าเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด ต่างๆนะครับก็สามารถใช้บรรเทาอาการได้เป็นครั้งคราวนะครับ